ายคนค่ะอาจจะเคยได้ยินคำว่าจักระกันมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็คงสงสัยว่าจักระนี่คืออะไร จักระเนี่ยค่ะก็คือวงล้อนะคะ ซึ่งเป็นวงล้อแห่งพลังงานนะคะ ที่หมุนเวียนอยู่ในร่างกายของเราอะค่ะ ในร่างกายของเราก็จะมีจักระทั้งหมดเจ็ดจักระ ตั้งแต่บริเวณกระดูกก้นกบไปจนถึงบริเวณเหนือศีรษะ ซึ่งจักระเนี่ยนะคะจะมีหน้าที่ส่งต่อปราณ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานแห่งชีวิตที่หมุนเวียนอยู่ในร่างกายของเราค่ะ คราวนี้เรามาไล่กันไปทีละจักระนะคะว่าในเจ็ดจักระเนี้ยมีชื่ออะไรบ้างและแต่ละจักระเนี่ยมีหน้าที่ยังไงมีผลกับร่างกายและจิตใจของเรายังไงบ้าง
จักระที่หนึ่งชื่อรู้จักระค่ะหรือมูลธาระจักระนะคะอยู่บริเวณฐานของกระดูกสันหลังจักระเนี้ยนะคะเปรียบเสมือนรากฐานของชีวิตถ้าสมดุลเนี่ยนะคะเราก็จะรู้สึกมั่นคงปลอดภัยและเชื่อมโยงกับโลกแต่ถ้าไม่สมดุลเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกหวาดระแวงขาดความมั่นใจหรือไม่ก็หมกมุ่นเรื่องวัตถุมากเกินไปค่ะ จักระที่สองชื่อสวาธิสถานหรือซาครัลจักระนะคะอยู่บริเวณกระดูกเชิงกรานเหนือกระดูกหัวหน่าวเล็กน้อยค่ะจักระนี้เป็นศูนย์กลางของความคิดสร้างสรรค์และความรู้สึกค่ะถ้าจักระนี้สมดุลนะคะเราก็จะสามารถแสดงอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีค่ะแต่ถ้าไม่สมดุลนะคะจะทำให้เรารู้สึกขาดแรงบันดาลใจมีความเก็บกดทางอารมณ์หรือมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ จักระที่สามชื่อโซลาร์เพล็กซัสหรือมณีปุระค่ะอยู่บริเวณเหนือสะดือตรงใต้ลิ้นปี่นะคะจักระนี้เป็นแหล่งพลังงานส่วนบุคคลแล้วก็เป็นแหล่งของความมุ่งมั่นค่ะถ้าจักระนี้สมดุลนะคะเราก็จะมั่นใจในตัวเองกล้าตัดสินใจแล้วก็บรรลุเป้าหมายได้แต่ถ้าไม่สมดุลเนี่ยก็จะรู้สึกขาดความมั่นใจควบคุมตัวเองไม่ได้หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร จักระที่สี่คือฮาร์ทจักระหรืออนาหตจักระค่ะอยู่บริเวณกึ่งกลางหน้าอกบริเวณหัวใจนะคะจักระนี้เป็นศูนย์กลางของความรักและความเมตตาทั้งเมตตาต่อตัวเองและเมตตาต่อผู้อื่นถ้าจักระนี้สมดุลนะคะเราก็จะสามารถให้รับความรักได้อย่างเปิดใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่นค่ะแต่ถ้าไม่สมดุลนะคะจะทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวอิจฉาริษยาหรือปิดกั้นความรู้สึกจักระที่ห้าค่ะวิสุทธจักระหรือโทจักระนะคะอยู่บริเวณลำคอค่ะจักระนี้นะคะเป็นเกี่ยวข้องกับการสื่อสารแล้วก็การแสดงออกค่ะถ้าจักระนี้สมดุลเนี่ยเราก็จะสามารถสื่อสารความคิดความรู้สึกได้อย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาแต่ถ้าไม่สมดุลนะคะอาจจะมีปัญหาในการสื่อสารกลัวการแสดงออกหรือพูดจาทำร้ายผู้อื่น จักระที่หกนะคะชื่ออาจนะจักระหรือ third eye จักระค่ะอยู่บริเวณกึ่งกลางหน้าผากและระหว่างคิ้วนะคะเป็นศูนย์กลางของญาณทัศนะและสัญชาตญาณค่ะถ้าจักระนี้สมดุลนะคะเราก็จะมีสัญชาตญาณที่เฉียบคมมองเห็นภาพรวมของสิ่งต่างๆได้ชัดเจนแต่ถ้าไม่สมดุลอาจจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาดขาดวิจารณญาณหรือมีอาการปวดศีรษะบ่อยๆได้ค่ะ จักระสุดท้ายนะคะจักระที่เจ็ดชื่อสหัสราระจักระหรือคราวจักระค่ะอยู่บริเวณกระหม่อมเหนือศีรษะนะคะจักระนี้เป็นศูนย์ที่เชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาลและจิตสำนึกที่สูงขึ้นค่ะถ้าจักระนี้สมดุลนะคะเราก็จะรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งเข้าใจถึงเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตแต่ถ้าไม่สมดุลอาจจะรู้สึกทำให้เรารู้สึกว่าโดดเดี่ยวขาดแรงบันดาลใจหรือมีปัญหาทางด้านจิตวิญญาณ
ค่ะจากคลิปนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงเข้าใจเรื่องจักระมากขึ้นนะคะหากใครมีคอมเมนต์หรืออยากแบ่งปันประสบการณ์ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามเพื่อรับฟังเนื้อหาดีๆต่อไปค่ะ